สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะ อยู่ติดกับอาคารสำนักงานของการบินไทยนะคะ อาคารของเราเป็นอาคารอนุรักษ์นะคะ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ และเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ เดิมอาคารของเรานะคะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะของชาวต่างประเทศนะคะ เป็นห้างขายของเครื่องสรรพสินค้าต่างๆ แล้วก็เครื่องสูตรแล้วก็เครื่องสุขภัณฑ์นะคะ แต่ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นอาคารของกรมโยธาธิการนะคะ และ เราก็ รับช่วงต่อจากกรมโยธาธิการมาปรับปรุงอาคารให้เป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สำหรับนิทรรศการในชั้นล่างนี่นะคะ จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะคะ พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 นะคะ ก็ขอเรียน ชมเลยนะคะ จากที่ได้พานำชมมานะคะ คิดว่าพิพิธภัณฑ์ของเราคงมีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่จะพากันมาชมนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้อธิบายรายละเอียดให้แก่ลูก ๆ ฟังนะคะ ถ้ามาเป็นหมู่คณะติดต่อเราได้นะคะ โดยการดาวน์โหลดแบบฟอร์มเข้าชมนะคะเว็บไซต์ของเราคือ จดนิดนึงนะคะ www นะคะ kingprajadipokmuseum.org นะคะ ทวนนะคะ www.kingprajadipokmuseum.org นะคะเข้าชมเป็นหมู่คณะเราจะจัดวิทยากรนำชมให้นะคะ เรามีผู้นำชมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แต่ต้องติดต่อเราล่วงหน้าขอความกรุณาอย่างน้อยประมาณ 3 วันนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมจัดหาวิทยากร ได้ทันเวลานะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ คือเบอร์ 280 3413ถึง4นะคะ เบอร์แฟกซ์นะคะ 02 281 6820 ค่ะ